วิญญาณนักบิน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ผู้ที่เขามาแชร์ประสบการณ์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าของพ่อเขาที่ได้เล่าให้ฟัง โดยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งคุณพ่อเนี่ยได้พบเห็นผีหรือว่าที่เรียกกันว่าดวงวิญญาณนะคะของผู้ตายเนี่ยมาปรากฏต่อหน้าในระยะที่ประชิดตัวกันเลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่พ่อของเขาได้เห็นเนี่ยรับรองได้ว่าไม่ใช่ภาพลวงตาหรือว่าสิ่งอื่นใดแน่นอน เพราะตอนที่คุณพ่อได้พบเจอตอนนั้นเนี่ยท่านก็มีสติสัมปชัญญะนะคะเต็มร้อย แล้วก็ได้เห็นกันจังๆต่อหน้าต่อตากันเลยล่ะค่ะ โดยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยยุคสงครามเวียดนามนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยครอบครัวของผู้ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์เนี้ยเขาก็ต้องโยกย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีกันหลายปี เพราะว่าตอนนั้นนะคะพ่อของเขาเนี่ยท่านทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องบินแล้วก็ประจำนะคะอยู่ในสายการบินแอร์อเมริกา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นสายการบินที่มีหน้าที่ขนส่งลำเลียงทางอากาศ นอกจากนั้นนะคะสายการบินเนี้ยยังช่วยสนับสนุนการรบของฐานทัพอากาศสหรัฐอีกด้วย แล้วก็ในช่วงเวลานั้นซึ่งเป็นช่วงสงครามเวียดนามนะคะ ฐานทัพอากาศสหรัฐเนี่ยก็ตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานี ดังนั้นนะคะคุณพ่อก็เลยต้องไปย้ายนะคะ ก็คือย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เพราะว่าท่านเป็นช่างซ่อมเครื่องบินนะคะของฐานทัพนี้ แล้วก็ด้วยเหตุเนี้ยสมัยนั้นเนี่ย อ่า ผู้ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของพ่อมากนักหรอกนะคะ ก็ยังเป็นเด็กอะ ก็ประสาเด็กๆก็คือรู้แต่ว่า เออ ตัวเองอะจะต้องย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่า อ้าว เพราะเหตุอะไรต้องมาอยู่นี่ แล้วคุณพ่อเนี่ยที่ทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องบินเนี่ย ท่านทำงานอะไรยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจหรอก ก็คือเด็กๆก็สนแต่ใจแต่เรื่องเล่นอะไรไปตามประสานะคะ โดยตัวคุณพ่อเนี่ยมักจะถูกส่งตัวไปกู้พวกซากเครื่องบินที่ถูกยิงตกโดยทหารเวียดกงอยู่บ่อยๆ โดยที่จะต้องไปกู้ซากเครื่องบินนะคะ ในเขตพื้นที่ของประเทศลาวแล้วก็เวียดนามนะคะ ทีเนี้ยภายในสนามบินอุดรธานี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งฐานทัพอากาศสหรัฐในสมัยนั้นนะคะ ก็จะมีพวกซากเครื่องบินรบเนี่ยจอดอยู่มากมายกันเลยล่ะค่ะ บางลำเนี่ยก็ยังมีร่องรอยกระสุนซึ่งข้าศึกเนี่ยสาดยิงเข้ามาให้เห็นอย่างชัดเจนเลย คือรอยกระสุนเนี่ยมันก็เจาะเจาะเจาะนะคะ อยู่ตาม อ่า ตามไอ้ตัวเครื่องบินนะคะ พอมองดูเนี่ยมันก็รู้สึกถึงความสยดสยองต่อภัยร้ายเนี่ยของศึก ศึกสงครามจนเหลือจะกล่าวได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าสภาพของเครื่องบินแต่ละลำเนี่ย คือมันมีรอยกระสุนเจาะพรุนอยู่มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ทีเนี้ยเครื่องบินรบบางลำเนี่ย ที่บริเวณเก้าอี้นักบินภายในเคบินนะคะ ก็ยังจะมีพวกคราบเลือดเนี่ยเกอะกังสาดกระจายเต็มไปหมด พ่อผมเองอ่ะท่านก็เคยบอกว่า มีนักบินสหรัฐในจำนวนไม่น้อยเลยที่ต้องมาจบชีวิตคาเครื่อง ก่อนที่จะดิ่งตกสู่พื้น ก็คือถูกยิงนั่นแหละค่ะ ก็คือเขายิงเครื่องบินแล้วก็ยิงไปยังห้องนักบิน ก็คือตัว อ่า คนขับเนี่ยนะคะ คนขับเครื่องบินเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยการถูกยิงตายนะคะ ก่อนที่เครื่องบินเนี่ยจะทิ้งดิ่งลงมาตกสู่พื้นนะคะ ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นที่มาของประสบการณ์วิญญาณที่คุณพ่อของเขานะคะได้ไปพบเจอเกี่ยวกับการได้พบเห็นผีนักบินสหรัฐ คือพบแบบเต็มตาชัดเจนเสียจนเขาไม่สามารถปฏิเสธเป็นอย่างอื่นไปได้เลยล่ะค่ะ เรื่องเนี้ยมันก็เกิดขึ้นในวันหนึ่งในขณะที่พ่อของเขาเนี่ยเข้าเวรดึกอยู่ภายในโรงซ่อมเครื่องบินในฐานนะคะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาประมาณตีสอง พ่อเขาก็จะเริ่มมีเวลาเบรกสำหรับพักผ่อนอิริยาบถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันละ มันก็จะมีเวลาได้พักผ่อนนะคะ ท่านก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่าไม่ออกไปดื่มหรอกนะไอ้กาแฟที่ห้องอาหารเนี่ย ตอนเนี้ยมันรู้สึกคือวันนั้นท่านรู้สึกเพลียนะคะ ท่านก็เลยจะของีบหลับอยู่ภายในโรงซ่อม พอหมดเวลาพักแล้วก็ขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยมาปลุกท่านเพื่อทำงานต่อด้วย จากนั้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ออกไปที่ที่โรงอาหารกันที่ห้องอาหารนะคะ เพื่อไปดื่มกาแฟ ก็ทิ้งให้คุณพ่อน่ะอยู่ในโรงซ่อมเพียงคนเดียว คุณพ่อนะคะ ก็เลือกที่จะขึ้นไปนอนในเคบินนักบินนะคะ ก็คือมันเป็นห้อง ห้องเคบินของนักบินเนี่ย ของเครื่องบินรุ่น ที ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นเครื่องขนาดเล็ก โดยเครื่องบินลำนี้ได้ถูกนำกลับมาถึงฐานทัพราวสองวันก่อนนะคะ แต่คุณพ่อไม่ได้คิดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณหรอกค่ะ เพราะตอนนั้นท่านก็ไม่เคยได้พบเจอนะนะ และอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ท่านจะรู้ดีอะว่าเครื่องลำนี้ถูกยิงตกและนักบินก็เสียชีวิตคาเครื่องในในเขตประเทศลาว แต่ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าศพนักบินก็เอาออกไปแล้วนะคะ ไม่ได้มี มีศพนักบินอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงระหว่างที่คุณพ่อเนี่ยกำลังนอนอยู่ ท่านก็นอนเคลิ้มๆนะคะ หลับไปได้สักพักหนึ่ง คุณพ่อก็ต้องสะดุ้งตื่น คือท่านได้ยินเสียงหายใจ ก็คือเหมือนเสียงคนหายใจนะคะ มันดังคลืดคลาดคลืดคลาดเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็คือทั้งๆที่ท่านตอนนั้นเนี่ยท่านก็อยู่ในห้องเคบินนักบินคนเดียวแน่นอนแหละ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นห้องขนาดเล็กด้วยนะคะ ท่านก็บอกว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงหายใจแน่นอนนะคะ เสียงเนี้ยก็ดังอยู่ใกล้ๆท่าน แล้วจากพันนั้นน่ะ จมูกของท่านเองก็สัมผัสได้กับกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงด้วย ก็คือนอกจากเสียงหายใจแล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นเนี่ยโชยเข้ามาเข้าจมูกท่านแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็คือทั้งเสียงทั้งกลิ่นเนี่ยมันก็อยู่ภายในเครื่อง ไอ ที ยี่สิบแปด ลำนั้นแหละค่ะ ทีเนี้ยเสียงที่รบกวนเนี่ยแล้วก็ทั้งกลิ่นเหม็นน่ะมันก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยทนไม่ไหว ก็คือต้องลืมตาตื่นขึ้นมาดูอะตามสัญชาตญาณของมนุษย์น่ะนะคะ ก็คือพอ พอมันเกิดเหตุผิดปกติขึ้นก็คงจะฝืนหลับต่อไม่ไหวอะ มันก็ต้องตื่นขึ้นมาดู เพราะตอนนั้นยังไม่ได้หลับ คือท่านไม่ได้หลับลึกอะค่ะ ไม่ได้หลับสนิท มันเหมือนกับเคลิ้มๆกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ พอมันได้ยินเสียงแล้วก็ได้กลิ่นแบบเนี้ย ท่านก็ลืมตาขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นท่านยังไม่ได้หลับแค่เคลิ้มๆท่านก็ลืมตาขึ้นมามอง ก็มองดูบริเวณจุดที่ว่าท่านว่าได้ยินเสียงมานะคะ แล้วก็เหมือนได้ได้ยินเสียงได้กลิ่นเนี่ยท่านก็มองไปที่จุดนั้น ปรากฏว่าพอท่านเห็นเต็มตาเท่านั้นเอง โอ้โหท่านผวาเลยค่ะผวาสะดุ้งสุดตัว คือแทบจะกรี๊ดออกมาเลยอะนะคะ แต่ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้กรี๊ดนะ คือมันเหมือนกับอึ้งอะคือเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่ท่านเห็นมันเป็นร่างของนักบินอเมริกันคนหนึ่ง เขากำลังนั่งอยู่ในเคบิน แต่ว่าใบหน้าของเขานะคะ มันไม่ปกติ ก็คือใบหน้าของเขาเนี่ย มันอาบไปด้วยเลือดสีแดงฉานเลย แถมกะโหลกข้างนึงก็เปิดอยู่อีกซีกนึง คือเห็นสมองขาวๆเนี่ยอยู่เลยนะคะ ไอ้มันสมองนี่ก็ทะลักออกมา ไอ้ชุดนักบินที่เขาสวมใส่อยู่เนี่ย มันก็โชกไปด้วยลิ่มเลือดแล้วก็รอยพรุนนะคะ ซึ่งมันเป็นรอยพรุนของกระสุน ส่วนลักษณะการนั่งก็คล้ายกับคนที่กำลังจะขาดใจตายอยู่รอมร่อนะคะ ก็คือเหมือนกับ คนที่ไม่ไหวแล้วอะสภาพเนี้ยนะคะ ก็คือจะตายแล้วนั่นแหละนะคะ ก็คือเนอนั่งอยู่ตรงนั้น คุณพ่อนะคะเห็นเท่านั้นเองทำไงอะ ก็ตกใจทะลึ่งพรวดพราดเลย แล้วก็เผ่นออกมาจากตัวเครื่องทันทีนะคะ ส่วนสายตาของนักบิน ผีนะคะ เราต้องมองเป็นนักบินผีอะคงไม่ใช่คนนะคะ สมองเปิดขนาดนั้น ก็ยังจับจ้องมาที่พ่อของเขาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งคุณพ่อบอกว่าแววตาที่เห็นเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้พูดอะไรกัน ไม่ได้สื่ออะไรกันนะคะ แต่จากแววตาเนี่ยมันเป็นแววตาของคนที่กำลังร้องขอความช่วยเหลืออย่างมากนะคะ ก็คือดวงตาเนี่ยมัน ดูเศร้าดูแบบเอ่อต้องการความช่วยเหลือนะคะ แต่ท่านเองก็ไม่ ไม่กล้าที่จะสบสายตาคู่นั้นได้นานเท่าไหร่นักนะคะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ยืนซาบซึ้งอะไรกับสายตาคู่นั้นนานเท่าไหร่นัก ก็ต้องรีบวิ่งโกยแนบเลยออกจากโรงซ่อมอย่างแบบไม่คิดชีวิตอะค่ะ ก็คือวิ่งไปสุดแรงอะนะคะ ซึ่งคุณ ผู้เล่านะคะที่มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เขาเชื่อแหละว่าพ่อเขาอะต้องไปพบเจอมาเป็นเรื่องจริงแน่นอน ไม่ใช่เรื่องที่คุณพ่อเขาแต่งมาหลอกกันแหละ เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะทุกครั้งที่พ่อนะคะเขาจะพาเพื่อนที่ทำงานเนี่ยกลับมาดื่มสังสรรค์ที่ที่บ้านพัก ที่บ้านพักของเขานะคะ เพื่อนๆของพ่อก็มักจะพูดจาหยอกล้อเรื่องผีนักบินแล้วก็กระเซ้าเย้าแหย่พ่อของเขาอะอยู่เสมอๆจนเขาคิดว่าเรื่องเนี้ยยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องจริงแหละคงไม่ใช่เรื่องที่คุณพ่อแต่งมาหลอกกันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะตอนที่เพื่อนเขาเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนเขาขออภัยค่ะก็คือเพื่อนๆของคุณพ่อเขาอะค่ะพูดหยอกล้อคุณพ่อเนี่ยเขาสังเกตได้เลยว่าสีหน้าอาการตื่นตระหนกหวาดกลัวเนี่ยของคุณพ่อนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ ทำให้เพื่อนๆของท่านเนี่ยยังนำเรื่องเนี้ยมาพูดสนุกปากไม่หยุดไม่หย่อนกันเป็นเวลาเนิ่นนานหลายสิบปีนับตั้งแต่ที่คุณพ่อของเขาได้เจอผีในครั้งนั้นนะคะแล้วก็สีหน้าแววตาของคุณพ่อเนี่ยที่เวลาได้ฟังเรื่องเนี้ยเวลาที่เพื่อนๆหยอกนะคะก็คือสีหน้าเนี่ยแสดงอาการหวาดกลัวที่ชัดเจนมันไม่ใช่อาการเสแสร้งหรือว่าอาการที่ แสดงความล้อเล่นกันอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณพ่อของเขาเนี่ยรู้สึกขนหัวลุก แล้วก็เป็นเรื่องที่จดจำมาจนทุกวันนี้ แล้วก็ในภายหลังที่เขาเติบโตขึ้นนะคะ คุณพ่อของเขาก็ได้มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้เขาได้ฟัง จากนั้นเองเขาก็เลยได้มาเล่าเรื่องนี้นะคะ ให้พวกเราได้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ก็ ก็ถือว่าได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเรื่องนึงเลยนะคะ เพราะว่าการพบเจอผีกันแบบจะๆ แล้วก็ใน เอ่อ ห้องเคบินของนักบินเนี่ยนะคะ ตรงใน ใน ในเคบินเนี่ยนะคะ มันก็จะแคบมาก ก็เลยคิดว่าลักษณะที่คุณพ่อเขาเจอเนี่ย มันคงจะเจอกันแบบว่าประจันหน้าน่ะ ใกล้ชิดกันมาก ซึ่งถ้าเราเจอผีมาประจันหน้าชิดตัวขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็คงจะใจแข็งไม่ไหวเช่นกัน แล้วก็ เอ่อ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องซีตองกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ